นักเรียนทั้งหมดตรงเคารพ
สวัสดีครับคุณครูสูตร
สูตรอะไร
สูตรการหาพื้นที่
พื้นฐานที่จะเรียนคณิตศาสตร์ได้ มันต้องมีบวกลบคูณหาร
บอกลบคูณหาร
แล้วการคูณการหารนี่เราต้องได้อะไร แม่นอะไรคะ
แม่หนูคูณ
คูณ
ห้าดู
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
เก่งมาก ฝึกแบบนี้ทุกๆวันแล้วเราก็จะคล่องเรื่องแม่สูตรคูณ เคยเห็นรูปสามเหลี่ยมในชีวิตประจำวันแล้วเนาะอ่ะแล้วสามเหลี่ยมมีลักษณะเป็นอย่างไรในปั๊บ
เจอครับไปแล้ว
สามเหลี่ยมอ่ะดูในหนังสือ หน้าห้ารูปสามเหลี่ยม คือ คืออะไรคะ
รูปสามเหลี่ยมเป็นรูปปิด
บอกให้เปิด
มี
ที่มีมุม
อยู่บนระนาบมีสามด้าน
มี และ
และสามมุม
มุมสามมุม
อ่ารูปสามเหลี่ยมเป็นรูปที่ปิดใช่ไหมปิดสนิทเลยไม่มีช่องว่างช่องโหว่ใด ๆ และอยู่บนระนาบเดียวกัน จะมีกี่ด้าน
สาม
จะมีกี่ด้าน
สาม
สามด้านและสามมุมเห็นในหนังสือไหมสามด้านไหม
เห็น เห็น
และเป็นสามมุมอ่ะดูการอ่านสามเหลี่ยมยกตัวอย่างเช่น
แตงโม
อ่ะรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมหน่อย
ก็
ก
คอ
ขอ
คองอ
คออ่านรูปสามเหลี่ยมนี้ว่า
กอคอคอก้างคอคอ
ก
ก็ขอคอ
ขอ คออันนี้
ก้างขวางคอ
มุมอะไรคะ
มุมมุมคอ
มุมกอ มุม
ขอ
มุม
คอ
สามเหลี่ยมมีกี่ด้าน
สามเออ
มีกี่มุม
สามมุม
สามมุม
สามมุมแล้ว ลักษณะแบบนี้เป็นสามเหลี่ยมหรือไม่
เป็น
เป็น เราจะมาจำแนกรูปสามเหลี่ยม การจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยม เราจะพิจารณาขนาดของมุมก่อน
สามชนิดคือ
จำแนกได้กี่ชนิด
สามชนิด
สามชนิด ชนิดแรก รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมอะไร
มุมแหลม
แหล ม
มุมแหลมสังเกตว่าแต่ละมุมเขาเป็นมุมอะไรคะ
แหลม
แหลม
มุมแหลม และถามต่อไปว่า มุมแหลมมีลักษณะอย่างไร
ด้านเท่ากันด้านทุกด้านเท่ากัน
และมันต้องแหลม
มุมมันเป็นยังไงคะ
ด้านทุกด้านเท่ากัน
แหลม
มุมมันเป็นยังไง
น้อยเยอะกว่า 90 องศา
เยอะหรือน้อย
น้อยกว่า
น้อย
น้อยกว่ากี่องศา
เก้าสิบ
90
90 องศา 80 เป็นมุมแหลมไหม
ไม่
เป็น
เป็นเป็นเป็น
80 เป็นมุมแหลมไหม
เป็น
เป็น
55 เป็นมุมแหลมไหม
เป็นเป็นเบิด
45 เป็นมุมแหลมไหม
เป็นเบิดเป็นครับ
เป็น
77
เป็น
90
เป็น
90
เป็น
มุมฉาก
ไม่
มุมฉาก
90 เป็นมุมแหลมไหม
เป็นมุมฉาก
ไม่
90 เป็นมุมอะไร
ฉาก
ฉาก
ค่ะ 91 เป็นมุมอะไร
เก้าสิบเอ็ดเป็นมุมป้าน
บ้าน
92
มุมปราง
บ้าน
95
มุมปราง
100
ป้าน
108
ป้าน
88
แหลม
88
แหลม
แหลม
โอเค แยกมุมให้มันออก ด้านทุกด้านเป็นมุมแหลม นั่นเรียกสามเหลี่ยมนี้ว่าเป็นสามเหลี่ยมอะไรคะ
มุมแหลม
มุมแหลมอะไปดูชนิดที่สองรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมฉากหนึ่งมุม เขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมอะไร
มุมฉาก
เขาเรียกว่าสามเหลี่ยม
มุมฉาก
มุมฉาก เป็นยังไงมุมฉาก
มันจะมี
มันจะมีมุมด้านใดด้านหนึ่ง มุมใดมุมหนึ่งที่เป็นมุมฉากใช่ไหม
มุมฉาก
ซึ่งมุมฉากของเรามีกี่องศา
เก้าสิบ
เก้าสิบ
90 องศาเท่านั้น 90.5 ได้ไหม
ไม่
ไม่
เออ91 ได้ไหม
ไม่
ไม่
ไม่ได้ 90 เท่านั้น โอเค ไปดูชนิดที่ 3 รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมป้านหนึ่งมุม เรียกว่าสามเหลี่ยมมุม
ปะแหลม
สามเหลี่ยมมุม
มุมป้าน
ป้าน มุมป้านมีลักษณะอย่างไร
มีลักษณะมากกว่า 90 องศา
90 องศา อาจจะเป็น 110 ก็ได้ แต่ไม่ถึงอะไร
สองร้อย
ไม่ถึง 180
ไม่ถึง 180 องศา เพราะถ้าถึง 180 องศามันจะเป็น
มันจะเป็นมุมกลับมุมกลับ
เส้นตรง
มุมตรง โอเคไหม
เออมุมตรงที่ไหนวะ
เออ อะ มุมตรงตรงนี้ มีขนาด 180 องศา เท่ากับ 2 มุมฉาก อันนี้มุมฉาก 90 เท่ากับ 2 มุมฉาก
อ๋อ
บวกกันได้ 180 อะ โอเค เพราะฉะนั้นแบ่งตามขนาดมุมสามเหลี่ยมมีกี่ชนิด
สาม
สาม
สามชนิดหนึ่งมี
เหลี่ยม
สามเหลี่ยมมุม
ฉาก
ฉากแหลม
มุมแหลมมุม
ฉากมุมปาก
ฉาก
ฉากมุม
บ้าน
บ้าน โอเคผ่านไปแล้วนะ ไปดู ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนระบุรูปสามเหลี่ยม ข้อที่หนึ่งเป็นสามเหลี่ยมอะไรคะ
มุมฉาก
ฉาก
มุมฉากข้อที่สอง
มุมป้าน
บ้าน
มุมป้านข้อที่สาม
มุมแหลม
แหลม
แหลมมุมข้อที่สี่
มุมแหลม
แหลม
ห้า
ฉาก
มุมฉาก
หก
บ้าน
งอ งอน
บ้านโอเค ต่อไป การจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาความยาวของด้าน ตรงนี้เป็นด้านถูกต้องหรือไม่
ครับ
ด้านใช่ไหมคะ
ครับ
อะชนิดแรก รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันเลย เขาจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้าน
เข้า
เท่า โอเค ก็คือมันเท่ากันทุกด้านนั่นเอง ข้อที่สองรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันสองด้าน เรียกว่าสามเหลี่ยม
หน้าจัว
หน้าจั่ว
หน้าจัว
หน้าจั่วคือเท่ากันแค่สองด้าน
สอง
โอเค ต่อไป รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านแต่ละด้าน ยาวไม่เท่ากัน เขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม
ด้านไม่เท่า
ด้านไม่เท่า อะโอเค พิจารณาตามความยาวของด้าน แบ่งออกเป็นกี่ชนิด
สอง
กี่ชนิด
สาม
สาม
สามชนิดแรก รูปสามเหลี่ยมด้าน
ด้านเท่า
เท่า
เท่า ด้านที่สองเอ่อรูปที่สอง
หน้าจัว
ตัว
รูปสามเหลี่ยมหน้า
ตัว
จัว
จั่วอ่าชนิดที่สาม
รูปสามเหลี่ยม
หลัง
ด้านไม่
ด้านไม่เท่า
ไม่เท่า
เท่า
เรามีรูปสามเหลี่ยมกี่ชนิดแล้วเรียนไปกี่ชนิดแล้ว
หก
หก
หกทีนี้แม่ครูจะทบทวนว่าพวกเราเข้าใจไหมแม่ครูจะพูดลักษณะของรูปสามเหลี่ยม ให้พวกเราตอบว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไร โอเคนะ
ออก
พร้อมไหม
เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วหรือว่าเป็นรูปเป็นชื่อครับ
รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วอย่างนี้
อ๋อ
อะรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เรียกว่าสามเหลี่ยม
หน้าจั่ว
ด้านเท่า
สามอย่างได้เท่า
หน้าเท่า
ด้านเท่า
ด้านเท่าถูกต้อง รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมใดมุมหนึ่ง มีขนาด 90 องศาเรียกว่าสามเหลี่ยม
มุมฉาก
มุมฉากถูกต้อง
เก่งว่ะ
รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมทุกมุม มีขนาด น้อยกว่า 90 องศา
แหลม
แหลม
มุมแหลม
เก่งเก่ง
รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านแต่ละด้าน ยาวไม่เท่ากันเรียกว่าสามเหลี่ยม
ด้านไม่เท่า
ด้านเท่า
ด้านไม่เท่า รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านสองด้านยาวเท่ากัน เรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมป้าน
หน้าจัว
เรียกว่าสามเหลี่ยม
หนุ่มปั่น
มุมป้าน โอเคนะ อันนี้สรุปความรู้ของเราได้แล้ว ต่อไปอะแสดงว่าเราจะเรียนชนิดของรูปสามเหลี่ยมเสร็จแล้ว หัวข้อต่อไปของเราคือ หัวข้อที่ 6.2 เรื่องอะไรตันยง
ส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยม
ส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมก็มีส่วนประกอบเหมือนกัน ส่วนประกอบที่หนึ่งมันจะมีฐาน มุมที่ฐาน มุมยอด และด้านประกอบมุมยอดอะเมื่อกำหนดด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐานอะแม่ครูกำหนดด้านนี้ ด้านนี้เป็นฐาน เขาเรียกว่าด้านนี้เป็นฐาน
ฐาน
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ เขาจะเรียกว่าอะไร
มุมที่ฐาน
มุมที่ฐาน และจะเรียกตรงนี้ว่าอะไร
จุดยอดมุม
จุดยอด มุม และด้านสองด้านนี้เขาจะเรียกว่า
ด้านเท่าแขนแขนของมุม
เป็น เป็นด้านประกอบมุมยอด
ด้านประกอบ มุม ยอด ก็คือแขนของมันนั่นเองสองข้าง โอเคไหม ส่วนประกอบมีอะไรบ้างหนึ่ง
ยอดยอด
ฐาน
ฐานสอง
จุดจุดที่ฐาน
เต็ม
มุมที่ฐาน
ส่วนสูง
จุดยอด
ส่วนสูง
มุม
มันไม่มีส่วนสูง
ประกอบ ประกอบมุมยอด
อ่าด้านประกอบมุมยอดหรือแขนนั่นเอง ไปดูในหนังสือของเรารูปสามเหลี่ยมรูปแรก ฐาน เขาให้รูปสามเหลี่ยม A B C ถ้า C B เป็นฐาน แล้วอะไรเป็นจุดยอด
เอ
ก็คือ
เอ
C A B เป็นมุมยอมุมยอด
ยอด
แล้วแขนหรือด้านประกอบมุมยอดก็คือ A C และ B A B และมุมที่ฐานล่ะ มุม C และมุม C และมุมอะไร
เอ
B
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.